สวัสดีครับ วันนี้ เราได้เดินทางมาวัดเกาะเปิดครับ มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดเกาะเปิดตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับสำหรับประตูด่านแรกนะครับ จะอยู่ด้านหน้าของวัดเกาะเปิดนะครับ ซึ่งจะมีหลวงพ่ออวนฉันโนอดีตเจ้าวาดวัดเกาะเปิด แล้วประตูด้านในของลาน ธรรมสถานเรียกว่าลานแห่งบุญกุศลก็จะมีองค์แรกก็คือ บูชาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็บูชาด่านที่สองนะครับก็คือการบูชา ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บูชาด่านที่ 3 ก็บูชา องค์พ่อพญาครุฑนะครับ แล้วก็ด่านที่ 3 ก็คือท่านรูปักโขพญานาคนะครับ แล้วก็มีพระพุทธปางห้าสมุทรนะครับ แล้วก็จะมา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นี่คือองค์ประกอบภาพรวมของลานบุญของ วัดเกาะเปิดนะครับ โดยมีท่านเจ้าอาวาสวัดเกาะเปิด ท่านปลัดคำนวณอนังคโนด็อกเตอร์นะครับเจ้าอาวาสวัดเกาะเปิดเป็นผู้ดูแลนะครับ พร้อมยังคณะกรรมการของวัดเกาะเปิดนะครับที่ร่วมกันดูแลนี้ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องไม่ว่าจะอยู่ทางเขตพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี หรือพื้นที่ของต่างจังหวัดนะครับในประเทศไทยนอกประเทศนะครับ จะเดินทางมากราบไหว้บูชาขอพรณวัดเกาะเปิดก็เรียนเชิญได้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ รวยรวยเฮงเฮงครับกับดีกับอาจารย์นักบุญเบญจพลเนรหนองครับขอบคุณครับ